สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกัน นี่อันดับแรกเราไปดูนี่เลย ทรายยืดหยุ่น หรือเรียกว่าทรายไยแมงมุมนั่นเอง นี่เห็นไหม เป็นแผ่นออกมาเลยดูสิ เป็นเรายืดนี่นะ ยืดแบบนี้นะครับ เออ เดี๋ยวดู เราต้องใส่ผักฝ่ามือนะครับ อืม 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 โอเค ไปดูชิ้นถัดไป นี่ จะมีรถรถเกต อืม อันนี้แบบเกตแบบตักนะครับบืด เกตแบบตักไปใส่รถดำ อืม อืม ดำนะ อืม อืม ไปก็ นี่ดูโชว์ไดโนเสาร์วิ่งชนกัน เอาแล้ว อุ้ยแทงแทงแทงเข้าไปเลย อ่าโอ้ไม่มีใครล้มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย